ด้วยบุญกุศล
ด้วยบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ
ร่วมบุญบวชสามเณรล้านรูป
ร่วมบุญบวชสามเณรล้านรูป
เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา
และวิชาธรรมกา
และวิชาธรรมกาย
ย ด้วยบุญนั้น
ด้วยบุญนั้น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
เป็นผู้มีความสะอาดบริสุทธิ์
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
เอาชนะอุปสรรคทั้งปวง
ให้มีสุขภาพพรานามัยที่แข็งแรง
ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุขัยยืนยาว
อายุขัยยืนยาว
ได้สร้างบารมีไปนานๆให้เข้าถึงฐานะอันประเสร
ได้สร้างบารมีไปนานๆให้เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ
ิ ฐ ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ที่เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ
ทิพยสมบัติ
ทิพยสมบัติ
และก็นิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
มีดวงปัญญาสว่างไสว
มีดวงปัญญาสว่างไสว
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
เป็นบัณฑิตนักปราชญ์
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ให้รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ทั้งทางโลกและทางธรรม
บาปกรรมจะได้มากล้ำกลาย
บาปกรรมจะได้มากล้ำกลาย
ให้สามารถขจัดมารร้าย
ให้สามารถกำจัดมารร้าย
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์
วิบากกรรมวิบากมาร
วิบากกรรมวิบากมาร
ให้มาลายหายสูญ
ให้มาลายหายสูญ
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้ชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป
ให้บรรลุวิชาธรรมกาย
ให้บรรลุวิชาธรรมกาย
สามารถระลึกชาติได้
สามารถระลึกชาติได้
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ตั้งแต่ยังเยาว์วัย
ให้ได้บรรพชาอุปสมบท
ให้ไปบรรพชาอุปสมบท
แตกฉานทั้งปริยัติ
แตกฉานทั้งปริยัติ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ปฏิเวท
ปฏิเวท
เทศนา
เทศนา
และวิชาธรรมกาย
และวิชาธรรมกาย
ได้บวชสร้างบารมี
ได้บวชสร้างบารมี
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข
ตราบชีวีหมดสิ้นอายุขัย
ครั้นละโลกไป
ครั้นละโลกไป
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
ให้ได้ไปดุสิตบุรี
วงบุญพิเศษ
วงบุญพิเศษ
เขตบรมโพธิสัตว์
เขตบรมโพธิสัตว์
ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
เพื่อมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
ไม่ยังต้องเวียนว่ายตายเก
เมื่อิยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
ให้ได้เพศบริสุทธิ์
บังเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
มาเกิดในตระกูลสัมมาทิฏฐิ
ในครอบครัวธรรมกาย
ในครอบครัวธรรมกาย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ให้ถึงพร้อมด้วย
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ที่สุดแห่งรูปสมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
ทรัพย์สมบัติ
คุณสมบัติ
คุณสมบัติ
ที่สุดแห่งลาภ
ที่สุดแห่งลาภ
ยศสรรเสริญสุข
ยศสรรเสริญสุข
และมรรคผลนิพพาน
และมรรคผลนิพพาน
มีสมบัติมหาศาล
มีสมบัติมหาศา
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง
มาเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
มาเกิดขึ้นไปทุกภพทุกชาติ
ธรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
และพระเดชพระคุณหลวงปู่
พระมงคลเทพมุน
พีระมงคลเทพมุนี
สดจันทสโร
สดจันทสโร
พระผู้ปราบมาร
พระผู้ปราบมาร
และคุณยายอาจารย์
และคุณยายอาจารย์
มหารัตนอุปติกาจารย์ขนนกยูง
มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ท่านได้บรรลุ
ท่านได้บรรลุ
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ขอจงบรรลุธรรมนั้น
ได้สำเร็จวิชาสาม
ได้สำเร็จวิชาสาม
วิชาแปดประการ
วิชาแปดประการ
อภิญญาหก
อภิญญาหก
ปฏิสัมภิทาญาณสี
ป่ฏิสัมภิทาญาณสี่
วิโมกข์แปด
วิโมกข์แปด
และจรณะสิบห้า
และจรณะสิบห้า
อย่างสะดวกสบาย
อย่างสะดวกสบาย
มีธรรมะสว่างไสว
มีธรรมะสว่างไสว
ได้สร้างบารมี
ได้สร้างบารมี
ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ร่วมกับมหาปูชนียาจารย์
ไปทุกภพทุกชาติ
ไปทุกภพทุกชาติ
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
ขอความปรารถนา
ขอความปรารถนา
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
ของข้าพเจ้าทั้งปวงนี้
จงเป็นผลสำเร็จ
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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
จงทุกประการเถิด
จงทุกประการเถิด
นิพพานปัจจโยโหตุ
นิพพานปัจจโยโหตุ สา
สา
ธุสาธุสา
ธุ สา ธุ สา
ธ
ธุ
ุ